วิธีเพาะถั่วงอกคอนโด สามวันทานได้ง่ายๆ วันที่หนึ่งแช่เมล็ดถั่วเขียวหนึ่งถุงด้วยน้ำอุ่นประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง แช่น้ำครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้วเมล็ดจะพองขึ้น ชั้นที่หนึ่งวางตาข่ายที่ก้นกระถางโรยเมล็ดถั่วแล้วคลุมด้วยแผ่นกรองอากาศ โรยเมล็ดถั่วเขียวชั้นถัดไปปิดคลุมด้วยแผ่นกรองอากาศส่วนชั้นสุดท้ายชั้นบนสุดให้ปิดคลุมด้วยผ้าเช็ดอเนกประสงค์ที่ชุ่มน้ำ รดน้ำให้ชุ่มปล่อยให้สะเด็ดน้ำวางกระถางในจานรองและปิดปากกระถางด้วยจานรองอีกใบ วันที่สองรดน้ำเช้าเย็นวันที่สามรวมเวลาแล้วประมาณหกสิบชั่วโมงนับจากแช่เมล็ดถั่วจนถึงเวลาเก็บเกี่ยว ชุดเพาะถั่วงอกคอนโดสามชั้น ชุดเพาะถั่วงอกคอนโดสี่ชั้น